ยืนคุยเฉยๆ
ยังไงเนี่ย
Police อะไรวะ Coconut coconut เฮ้ยราคาพุ่งไหมเนี่ย ไม่พุ่งไง ขายแค่ล้านเดียวแง่ อยู่ไหน Bamboo 10 coconut 4โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ซื้อขี่รถนี่ นั่นไงเนี่ย ซื้อทีเดียว ซื้อทีเดียว โอ้ โอ้ my god ไอ้กะห้าวเวอร์ เคลียร์จันเดวอัปเดตเลย6 4 3 2 1 yes หายไปละ เกิดมาเป็นอะไร New shit shop ทำไมมันเดี๋ยวโอ้ย ยำบะ Shut up Shut up 555 9 ล้าน เอ้ยค้างดิ ว้าย